เอฟ ซี ซื้อทองเป็นของขวัญวันวิวาห์คู่รักคู่ดัง ควันหลงงานวิวาห์แห่งปีของคู่สามีภรรยา หมากปริญและคิมคิมเบอร์ลี่ซึ่งมีเพื่อนพี่น้องในวงการมา ร่วมแสดงความยินดีจำนวนมาก มีรายงานว่าไม่กี่วันก่อน หมาก และคิมเบอร์ลี่ ได้มางานแจกปฏิทินปีใหม่ช่องสาม มีกองทัพแฟนคลับทยอยกันมารับปฏิทินกันมากมาย ซึ่งก็ได้เกิดโมเมนต์อบอุ่นหัวใจขึ้น เพราะแฟนคลับได้ซื้อทองเป็นของขวัญวันแต่งงานให้หมากคิมเบอร์ลี่ ตามคำสัญญาที่ให้แฟนคลับเข้าร่วมแสดงความยินดีและไลฟ์สดให้ดู ด้าน คิมเบอร์ลี่ บอกว่าจริงๆแค่ได้ทุเรียนก็ดีใจแล้ว ส่วนทองจะเก็บไว้ให้ลูกในอนาคต